แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ ห้าพัน คำเกี่ยวกับ ระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม รุ่นใหม่ BaroodThailand ปี สองพันยี่สิบหก และราคา สำหรับช่อง Focus on Bam พร้อม intro ช่องในภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อหรือชื่อช่องแบบตัวหนา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Focus on Bam ช่องที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวบนท้องถนน ถ้าคุณชอบรถชอบเสียงเครื่องยนต์ชอบความเร็ว หรือแม้แต่ความล้ำสมัยของเทคโนโลยียานยนต์ ที่นี่คือที่ของคุณครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจและเป็นที่จับตามองอย่างมากในแวดวงการรักษาความปลอดภัยและการโจรกรรม นั่นก็คือ BaroodThailand รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ถูกเรียกกันว่า ระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม รุ่นใหม่ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเรากำลังพูดถึงอะไร ทำไมถึงมีเทคโนโลยีแบบนี้ในประเทศไทย แอลมันเกี่ยวข้องกับอะไรในเชิงเทคโนโลยีหรือการป้องกัน เรามาเจาะลึกกันแบบเต็มๆไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนนะว่า BaroodThailand ไม่ใช่บริษัทที่สร้างระเบิดเพื่อนำไปใช้อย่างผิดกฎหมายแต่อย่างใด แต่เป็นองค์กรวิจัยด้านความปลอดภัยที่มุ่งเน้นการพัฒนาอุปกรณ์ตรวจจับ ป้องกันและทำลายระบบที่อาจถูกใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย เช่นการเจาะตู้ เอ ที เอ็ม หรือการขโมยข้อมูลจากระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง Barood เอ ที เอ็ม Bomb รุ่น สองพันยี่สิบหก ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นเครื่องมือหรือเทคโนโลยีที่พัฒนาเพื่อใช้ในกรณีจำลองสถานการณ์ เช่นการฝึกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย การฝึกหน่วยสวาทหรือแม้แต่ใช้ในงานวิจัยด้านป้องกันภัยพิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อให้รู้เท่าทันเทคโนโลยีการเจาะระบบใหม่ๆที่อาชญากรอาจจะใช้ จุดเด่นของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้คือการที่ตัวอุปกรณ์สามารถจำลองแรงระเบิดแบบแม่นยำมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า ทั้งยังสามารถปรับแรงดันปรับระยะเวลาการจุดระเบิดและมีฟีเจอร์ที่สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันแบบไร้สายได้ ซึ่งทำให้ผู้ฝึกสามารถจำลองสถานการณ์ได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้ผลิตตัวอุปกรณ์ก็ถือว่าทันสมัยมาก โดยเลือกใช้โพลิเมอร์ชนิดพิเศษที่ทนแรงกระแทกสูง ทนความร้อนและไม่ติดไฟง่ายมีการออกแบบโครงสร้างให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง มีขนาดกระทัดรัดสามารถเคลื่อนย้ายและติดตั้งในพื้นที่ฝึกจำลองได้ง่าย เหมาะสำหรับใช้ทั้งในพื้นที่ปิดและเปิด ในการใช้งานจริงอุปกรณ์นี้จะถูกตั้งค่าให้จำลองแรงระเบิดในระดับต่างๆ ตั้งแต่แรงดันต่ำที่ใกล้เคียงกับพลุไฟ ไปจนถึงแรงดันระดับสูงที่ใกล้เคียงกับระเบิดขนาดเล็ก โดยมีระบบควบคุมความปลอดภัยซ้อนหลายชั้น เช่นการยืนยันตัวตนผ่าน อาร์ เอฟ ไอ ดี การล็อกระบบอัตโนมัติเมื่อมีความผิดปกติ และระบบดับเพลิงภายในตัว อีกหนึ่งจุดแข็งของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้คือการที่บารูทได้ร่วมมือกับนักวิจัยด้านการป้องกันภัยจากหลากหลายสถาบันในประเทศไทย เช่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และกรมการป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์นี้สามารถใช้ในการฝึกหรือวิจัยได้จริงโดยไม่ก่อให้เกิดอันตราย ทางด้านการใช้งานในภาคสนามผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากให้ความเห็นว่ารุ่นใหม่นี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการฝึกอบรมหน่วยพิเศษ เช่นหน่วย อี โอ ดี หน่วยเก็บกู้ระเบิด หรือแม้กระทั่งในงานของตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องสงสัย อุปกรณ์นี้จะช่วยให้สามารถฝึกสถานการณ์จำลองได้สมจริงมากขึ้น ลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการรับมือเหตุการณ์จริง นอกจากนี้ BaroodThailand ยังมีแผนที่จะพัฒนาโมดูลเสริมให้กับอุปกรณ์นี้ เช่นกล้องอินฟราเรดที่สามารถจับความร้อนได้ในเวลากลางคืน เซ็นเซอร์เสียงความถี่สูงเพื่อจับสัญญาณการเจาะตู้ เอ ที เอ็ม และซอฟต์แวร์จำลองเสมือนจริง วี อาร์ สำหรับใช้ร่วมกับชุดแว่น วี อาร์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถฝึกในสถานการณ์เสมือนจริงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนเรื่องของราคานั้นถือเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจมากๆ โดยราคาของ Barood เอ ที เอ็ม Bomb รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้อยู่ที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทต่อชุด ซึ่งราคานี้รวมทั้งตัวอุปกรณ์หลัก ระบบควบคุมไร้สายและอุปกรณ์เสริมพื้นฐาน เช่นกล่องควบคุมการจุดระเบิด ปลอกหุ้มกันแรงกระแทก และโมดูลเสริมที่กล่าวถึงข้างต้น หากหน่วยงานใดต้องการระบบเพิ่มเติม หรือสั่งผลิตแบบ customize ราคาอาจเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามความซับซ้อนของฟีเจอร์ที่ต้องการ แน่นอนว่าราคานี้อาจดูสูงสำหรับบุคคลทั่วไป แต่หากพิจารณาในแง่ขององค์การใช้งานเชิงวิชาการ ความปลอดภัยและการฝึกฝนเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นจริง ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างมาก โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีของผู้ไม่หวังดีมีความซับซ้อนและก้าวหน้ามากขึ้นทุกวัน หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วอุปกรณ์แบบนี้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ คำตอบคือใช่ครับ อุปกรณ์รุ่นนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานรัฐ และมีใบรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขว่าสามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตหรือสิ่งแวดล้อม รวมถึงการได้รับอนุญาตจากกระทรวงกลาโหมให้ใช้ในภารกิจฝึกจำลองและวิจัยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ BaroodThailand มีแผนที่จะส่งออกอุปกรณ์นี้ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียที่มีความต้องการอุปกรณ์ฝึกแบบจำลองความเสี่ยงในสถานการณ์ต่างๆเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีการใช้งาน เอ ที เอ็ม อย่างแพร่หลายและเคยมีประวัติการเจาะตู้เพื่อขโมยเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สรุปแล้ว Barood เอ ที เอ็ม Bomb รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่อุปกรณ์สำหรับการทำลายล้างอย่างที่หลายคนเข้าใจในชื่อ แต่เป็นเครื่องมือฝึกที่พัฒนาเพื่อรองรับโลกยุคใหม่ที่การโจรกรรมและภัยคุกคามทางเทคโนโลยีมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เป็นการยกระดับความพร้อมของหน่วยงานด้านความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศ และถือเป็นอีกก้าวที่สำคัญของเทคโนโลยีฝี